สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับพ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนฝูง นักเล่นหวยทุกท่านครับ สวัสดี ครับ วันนี้นำเสนอ เด่นหลักหน่วยบนครับแม่นที่สุดในโลกครับ วันนี้เหนื่อยมากครับจอปลอเลย เหนื่อยจะเป็นลมวันนี้ครับ เพราะว่าลุยงานกันทั้งวันครับทั้งโพสต์ห้อง VIP แล้วก็คำนวณเก็บสูตร เก็บ เหนื่อยแต่ก็ไม่ลืมห้อง YouTube Facebook ครับและสมาชิกทุกท่านครับ อยากให้มีโชคกันก็งวดแล้วก็ถูกกันหลายคนอุตส่าห์กลับตัวไปมาครับ คืนนี้จะมีหลักหน่วยที่มั่นที่สุดในโลก มาให้ชมกันครับ จะเป็นตัวไหนก็ จับตาดูให้ดีครับ แล้วส่วนหลักสิบนี่คาดว่า อาจจะเพี้ยนไปอยู่ หลักอื่นนะครับก็เลยเอาตัวที่เหลือมาแทนจับคู่ให้ หรือถ้าท่านชอบชุดเดิมตัวที่โพสต์เป็นสูตรเดิมเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ก็จะจับชุดให้ดูด้วย ส่วนชุดใหม่อาจารย์ก็จะจับให้ดูด้วย ว่าท่านชอบตัวไหนแล้วก็มีเลขเคลียร์มาให้ดูด้วยจะได้ตัดให้เหลือน้อยชุด ดีไหมครับ จะได้มีโชคกันทั่วหน้าถ้าไม่เข้า ก็ถือว่าดวงไม่ดีครับ แต่คิดว่าน่าจะเข้าต่อครับ สำหรับท่านที่อยากจะเป็น VIP เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวจะมี ให้ดูเหมือนเดิมครับเลขที่บัญชีเข้ามา6 เดือน 1,900 บาท ถ้าไม่เข้าก็ดูตรงนี้ไปครับแต่ถ้าเข้าก็จะได้เจอทีเด็ด แต้มบนแต้มล่างแล้วก็ เลขเด็ดต่างๆอีกมากมายครับเลขมาครบบนล่างนี่ มันจะมาให้เห็นกันครับ โอเคครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับกลับไปดูเลยตรงนี้ครับเชิญ ไหนครับนี่ ดึกครับอันนี้ไม่ดึกมาก แต่ว่าเหนื่อย สุดๆอันนี้หมดแรงเลยครับ มีภารกิจเยอะมาก แต่ก็ไม่ลืมทุกท่านครับ อยากให้ได้มีโชคมีลาภกัน วัดดวงกันไปนะครับ นี่คือหลักหน่วยบนแม่นที่สุดในโลกครับ 8 1 2 4 5 ออก 4 1 5 ก็มา 5 ครับประมาณนี้ ดูกันไปนะครับเดี๋ยวเลื่อนให้ งวดที่2ครับ58912ออก559มา9งวดที่3 0 3 4 6 7ออก073เดี๋ยวก็ยับไมค์ก่อนครับ เกิดสวยดังไม่ดีอีกไม่อยากจะเสียความรู้สึกครับ อุตส่าห์ทำอุตส่าห์ อัด ขอให้ราบรื่นเลยดีครับงวดที่4ครับ3 6 7 9 0ออก2 2 9มา9งวดที่5 4 7 8 0 1ครับออก0 3 8ก็มา8นะครับ นี่6038นะ งวดที่6เลขเด่นหลักหน่วยบน5 8 9 1 2ออก6 2 9มา9งวดที่7 0 3 4 6 7ออก1 1 7มา7งวดที่8 4 7 8 0 1ออก1 3 1ครับมา1หลักหน่วยบน งวดที่9 7 0 1 3 4ออก6 2 3นะมา3หลักหน่วยนะครับ งวดที่10 8 1 2 4 5ออก3 2 4นะ มา4นะครับ งวดที่11ครับ8 1 2 4 5ครับหลักหน่วยบน ออก6 0 2มา2หลักหน่วยนะครับ งวดที่12 1 4 5 7 8ออก1 1 7มา7นะครับงวดที่13 3 6 7 9 0ออก5 1 0มา0นะครับ งวดที่14 0 3 4 6 7หน่วยบนนะครับ ออก7 6 0มา0นะครับ งวดที่15 3 6 7 9 0ออก6 4 3มา3นะครับ วันที่16 8 1 2 4 5มา5ครับ วันที่17 6 9 0 2 3ออก8 4 0มา0ครับ วันที่18นะครับ6 9 0 2 3ออก9 0 3ครับมา3นะหลักหน่วย มี3วันที่19 3 6 7 9 0ออก8 4 0นะครับมา0ยังไม่เคยพลาดนะครับเนี่ยวันที่20 0 3 4 6 7ออก5 6 4มา4ครับ งวดที่21นะครับเด่นหลักหน่วยบน3 6 7 9 0ออก8 6 7ก็มา7งวดที่22 5 8 9 1 2ครับออก0 7 9ตรงนี้9หลักหน่วยงวดที่23 0 3 4 6 7ออก1 3 4มา4งวดที่24 0 3 4 6 7ออก8 2 4ชัดเจนนะครับมากันตามสูตรว่ากันไปตามสูตรถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิดตามที่ เดี๋ยวนำเสนอให้ดูวันที่25 4 7 8 0 1ออก6 5 0มา0วันที่26 8 1 2 4 5ออก6 2 8นะครับมา8หลักหน่วย วันที่27 0 3 4 6 7ออก7 6 7มา7หลักหน่วยวันที่28 8 1 2 4 5ครับ ออก3 3 1มา1หลักหน่วย วันที่29 8 1 2 4 5มาหลักหน่วยครับ4ออก3 2 4นะ เห็นไหมมา4วันที่30เด่นหลักหน่วยบน0 3 4 6 7ครับคืองวดวันที่16พฤษภาคม2562นะครับ0 3 4 6 7นี่ตรงนี้ มาตัวหลังนะครับ behind back number ท้องตึงเลย <coughs> ต่อไปก็มาดูตรงนี้กันครับ ท่านที่จะเป็น VIP ดูก่อนเดี๋ยวก็จะให้จับคู่กันครับ นี่ งวดที่แล้วนี่ เลขเด่นนะแต้มสุดหน่วยบนพี่ใหญ่ นี่ เด่น6แต้มก็มี2 4นะครับเห็นไหมเอา3 2 4นี่หลักร้อยอเมน8 5 3มา3นี่สอบผ่านหน่วยบนมี4 3 2 4ไอ้นี่ นี่นะ ตัวนี้10ล่าง8 6 2 4มา2ครับ นี่ ครับ ครับนี่ถ้าจะเป็น VIP ก็ขอเชิญตามนี้นะครับ เข้ามาลายนี้ก็ได้ครับลายนี้ ถึงตรงก็ไม่ต้องย้ายอีกทีก็ ลาย ID Super VIP SUPER VIP ADD Super VIP at ครับ แล้วทีนี้ก็ มาจับคู่กันงวดนี้ดูสิ ว่า มีหน้าตาเป็นยังไงครับ หลัก 10 ก็ได้โพสต์ไปแล้วนะ คืองวด 16 พฤษภา 19 10 บน 03457 อาจไม่มานะที่อาจารย์ทำนาย หรืออาจจะมาก็ได้ครับ ก็จะเอาไปใช้ก็เชิญ ถ้ามันไม่มาจริงๆก็เอาตัวที่เหลือสิครับ คือ 1 2 6 8 9ตอนนี้เดี๋ยว จะจับคู่แบบเก่านะครับ จับคู่เดิมนี่ ก็จะได้ตามนี้นะ 0 0 0 3 0 4 0 6 0 7 3 0 3 3 3 4 3 6 3 7 4 0 4 3 4 4 4 6 4 7 5 0 5 3 5 4 5 6 5 7 7 0 7 3 7 4 7 6 7 7 นี่ชุดเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า หลัก 10 มันไม่มาคือ 0 3 4 5 7 ไม่มาก็ต้องเป็น 1 2 6 8 9 นะครับ ก็จับชุดให้ดูครับ คู่ใหม่นะครับ 1 0 1 3 1 4 1 6 1 7 2 0 2 3 2 4 2 6 2 7 6 0 6 3 6 4 6 6 6 7 8 0 8 3 8 4 8 6 8 7 9 0 9 3 9 4 9 6 9 7 เอ๊ะทำไมมันเยอะจังใช่ไหมครับ จะเลือกชุดเก่าหรือจะเลือกชุดใหม่ แต่อาจารย์แนะชุดใหม่ ท่านจะเลือกชุดเก่าก็ตามใจครับ ก็เลยเอาเลขเคลียร์บนมานะครับ เลขเคลียร์บนงวดที่แล้ว 146 มา 4งวดนี้ 702 มาดึงนะครับ จะได้น้อยชุด 702 ก็ไม่กี่ชุดเองครับ 2 4 5 2 4 5 6 7 8 9ประมาณนี้ 9 ใช่ไหม อ๋อมี 7 ด้วยไหม7ดึงเอาเองครับดึงเอาเอง ชอบชุดไหน ครับแต่ถ้าอยากให้อาจารย์ดึงให้ก็ไปดูห้อง VIP นะครับ ห้อง VIP ครับ ตามนี้ครับข้อมูลไม่ปิดบังครับ มีลางสังหรณ์ก็จะบอกกันตามตรง มีอะไรก็มาแบ่งปันกันครับ โอเคครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สมัคร VIP ก็ยินดีต้อนรับครับมาตามนี้แหละที่บอกเมื่อกี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับ มาเจอกันอีกแล้ว ไปทางโน้นเลยครับ โอเค